วันนี้เราอยู่กับหัวข้อการใช้งานการแก้ปัญหาเบื้องต้น และการดูแลรักษาของเลื่อยยนต์ สิบเอ็ด นิ้วของ PUMPKIN ครับ PUMPKIN ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเลื่อยยนต์ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วจาก PUMPKIN ครับสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับผมจะเป็นวิธีการเตรียมความพร้อมก่อนการใช้งาน การแก้ปัญหาขณะใช้งาน และการดูแลรักษาเลื่อยยนต์ของเรานั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงไปติดตามที่หัวข้อแรกเลยครับ แล้วเรามาดูในส่วนของการทำงานหรือว่าการแก้ปัญหาระหว่างการใช้งานกันดีกว่าสำหรับการแก้ปัญหาการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมในกรณีที่เครื่องกำลังตกหรือว่าเครื่องไม่แรงนะครับหรือบางทีมันวอดดับไปดื้อๆเลยนะครับอันดับแรกที่เราต้องเช็คนั่นคือน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับถ้าหากหมดเราก็ทำการผสมและเติมเข้าไปใหม่นะครับหรือน้ำมันหล่อโซ่นะครับหรือว่าน้ำมันเครื่องนั่นแหละถ้าเกิดว่ามันแห้งเราก็เติมเข้าไปเพื่อชโลมให้ตัวโซ่ทำงานได้ไหลลื่นขึ้นนะครับอันดับที่สามนะครับก็คือความตึงหย่อนของโซ่นั่นเองถ้าหากว่าจุดนี้เนี่ยมีการตึงหรือหย่อนจนเกินไปก็ตั้งโซ่อีกรอบนึงนี่คือตัวอย่างของเลื่อยโซ่นะครับที่ผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนนะครับผมลักษณะของเขาก็อาจจะหย่อนลงมาลักษณะนี้เลยผมใช้แค่มือดึงเนี่ยตัวโซ่ก็หลุดออกจากบาร์แล้วนะครับผมนี่ครับบริเวณตีนถีบของตัวโซ่นะครับหลุดออกจากบาร์อย่างนี้คือไม่ปลอดภัยนะครับอันตรายมากๆเพราะอาจจะเกิดการหลุดแล้ววิ่งเข้าหาตัวผู้ใช้งานได้นะครับการตั้งโซ่ก็จะต้องตั้งให้พอดีกันนะฮะ อ่าผมก็จะขันเข้าอ่าเขาก็จะเข้าเลย อ่าลักษณะนี้ถ้าหากว่าผมดึงแล้วยังเห็นอยู่ ยังไม่ได้ครับ ขันเข้าไปอีก อ่า ดึงลึบอ่า อันนี้คือเราเห็นเขานิดหน่อย นี่คือพอดีแล้วนะครับผมไม่ได้ตึงเกินไม่ได้หย่อนเกินนะครับแต่ถ้ากรณีที่ตึงเกินนะครับผมผมจะทำให้ดู กรณีที่ตึงเกินนะครับผมโซ่เนี่ยจะดึงไม่ออกเลยนะครับผมแล้วเวลาเราจับอันนี้จับดีๆนะครับผมใส่ถุงมืออยู่เนาะก็สามารถจับได้ เวลาเราขยับโซ่เนี่ยเนี่ยติดฝืดเลยนะครับแทบไม่ไปเลยนะครับอันนี้คือตึงเกินเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งให้พอดีครับอาจจะคลายหน่อย ประมาณนี้นะฮะแล้วลองดึงดู อ่านี่เห็นไหมฮะ เวลาเราดึงเนี่ยเขาจะ เห็นตัวตีนถีบโซ่นะครับเล็กน้อยนะครับผมไม่ได้ออกมาจนเยอะเกินหรือว่าดึงไม่ออกนะครับแล้วเวลาเราขยับโซ่เนี่ย จะค่อนข้างไหลลื่นนะครับผมนี่ ลักษณะประมาณนี้นะครับอันนี้คือพร้อมใช้งานนะครับผมการตั้งโซ่ที่เหมาะสมกับการใช้งานก็จะทำคล้ายๆกันกับการเตรียมตัวก่อนการใช้งานนั่นแหละครับแต่อีกจุดหนึ่งนะครับผมที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือบริเวณด้านหลังของตัวเครื่องครับสำหรับบริเวณด้านหลังของตัวเครื่องจะเป็นที่อยู่ของกรองอากาศและหัวเทียนนะครับผมวิธีการเช็คนะครับเราจะใช้เป็นอุปกรณ์ตัวเดิมที่เราแถมไปให้นะครับด้านข้างครับของฝาจะมีเป็นกิ๊บล็อกนะครับผมเราก็ใช้ไขควงตัวนี้นะครับยัดลงไปแล้วดันออกง่ายๆแค่นี้เลยครับอ่าพอดันออกแล้วปุ๊บเราก็เปิดฝาได้เลยนะครับ นี่ เปิดมานะครับเราจะเจอกับตัวกรองอากาศเป็นสิ่งแรกเลยสำหรับตัวกรองอากาศที่เราพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับเป็นกรองอากาศที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมประสิทธิภาพในการกรองอากาศก็ดีขึ้นไปด้วยนะครับเราต้องตรวจเช็คดูนะครับว่ากรองอากาศของเราเนี่ยมีฝุ่นเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับบางทีเนี่ยเยอะจนถึงขั้นตัวกรองเนี่ยเปลี่ยนสีเลยนะครับถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นนะครับทำการ หมุนเกลียวนะครับเพื่อเปิดฝาตัวกรองตัวนี้ออกมานะฮะแล้วก็หยิบออกมาถ้าหากสกปรกก็เอาไปเป่าหรือเอาไปเคาะนะครับเพื่อให้ตัวกรองเนี่ยกลับมาสะอาดเหมือนเดิมแต่ถ้ามันเกิดการชำรุดเสียหายนะครับแนะนำให้เปลี่ยนดีกว่าเพราะฉะนั้นตัวกรองอากาศเนี่ยก็อาจจะมีติดบ้านไว้สักตัวสองตัวนะครับเป็นอะไหล่ในการเปลี่ยนใช้งานนั่นเองและอีกจุดหนึ่งนะครับนอกจากตัวกรองอากาศแล้วนะครับนั่นก็คือหัวเทียนนั่นเองอ่าสำหรับหัวเทียนของเราที่แถมไปให้นะครับนั่นคือหัวเทียนของ Bosch นะครับผมซึ่งแน่นอนครับการจุดระเบิดของเขาเนี่ยทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับผมเราได้ให้เข้าไปพร้อมกับยางซิลิโคนเพื่อกันชื้นกันฝุ่นนะครับผมเราต้องเช็คนะครับว่าหัวเทียนของเราเนี่ยจุดระเบิดได้ดีหรือเปล่านะครับอ่าก็มีวิธีการเช็คต่างๆนานากันไปนะครับแต่เบื้องต้นเลยก็คือดูเรื่องของความชื้นก่อนบางทีเปิดออกมานี่โอ้โหเป็นหยดน้ำเลยนะครับอันนี้คือไม่ได้นะครับจะต้องแห้งนะครับบริเวณนี้เพราะฉะนั้นถ้าหากตรวจเช็คตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็สามารถกลับไปทำงานได้ปกติครับผมอ่ะผมขอปิดก่อนนะ ง่ายๆแค่นี้เลยครับ ตัวฝานะครับก็ดันเข้ามาตรงๆก่อน ปุ๊บ แล้วก็ปิด กิ๊บล็อกด้านข้างนะฮะ กดปุ๊บ เรียบร้อยครับกับการตรวจเช็คสภาพของกรองและหัวเทียนของเรานะครับและมาถึงในช่วงสุดท้ายนะครับนั่นคือวิธีการดูแลรักษานั่นเองสำหรับวิธีการเก็บรักษานะครับก็มีวิธีการง่ายๆไม่กี่อย่างนะครับผมอันดับแรกนะครับผมกลับมาที่เรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงใหม่สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ไม่ค่อยได้ใช้งานหรือว่านานๆทีใช้เนี่ยแนะนำว่าให้ถ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงออกจากตัวถังก่อนนะครับก่อนที่จะเก็บนั่นเป็นเพราะว่าถ้าหากว่าเราเก็บเอาไว้ในถังเป็นระยะเวลานานเนี่ยพี่ๆช่างหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินคำว่าน้ำมันบูดอ่าน้ำมันบูดเนี่ยเกิดมาจากการที่น้ำมันอยู่ในตัวถังเป็นระยะเวลานานเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้งานเลยจะทำให้การจุดระเบิดหรือว่าการเผาไหม้ของน้ำมันเนี่ยประสิทธิภาพมัน drop ลงมากเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนครับส่งผลทำให้เครื่องอาจจะติดยากนะครับหรือว่าติดแล้วกำลังอาจจะตกหรือบางทีมันสตาร์ทไม่ติดเลยก็มีนะครับผมเพราะฉะนั้นควรจะถ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงออกจากตัวถังก่อนที่จะเก็บนะครับผมอันดับต่อมานะครับนั่นก็คือเรื่องของน้ำมันหล่อโซ่นั่นเองอย่างที่ผมบอกไปนะครับการเตรียมตัวก่อนทำงานและการเก็บนะครับจะมีวิธีการคล้ายๆกันนะครับผมถ้าหากว่าน้ำมันหล่อโซ่แห้งนะครับก็แนะนำให้เติมลงไปด้วยนะครับจุดนี้เนี่ยสมมุติว่าท่านผู้ชมรู้ว่าวันพรุ่งนี้ท่านผู้ชมจะใช้งานนะครับท่านผู้ชมก็เตรียมตัวน้ำมันหล่อโซ่เติมเข้าไปเลยนะครับพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องมาตรวจเช็คตรงนี้ใหม่นะครับก็สะดวกและรวดเร็วไปด้วยนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้แห้งนะครับตรงนี้สำคัญและเรื่องสุดท้ายนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันก่อนที่เราจะทำการเอาอุปกรณ์ไปเก็บนะครับนั่นคือเรื่องของตัวโซ่นั่นเอง ในขณะที่เราใช้งานนะครับผมด้วยความที่ไม้นะครับบางทีเป็นไม้อ่อนไม้แข็งหรือว่าเป็นไม้สดนะครับมีความชื้นอยู่พอสมควร นอกจากกิ่งไม้เศษไม้เศษฝุ่นเศษดินเศษหินแล้วที่มาติดตามโซ่เนี่ยครับความชื้นของไม้เนี่ยจะส่งผลให้ตัวโซ่ของเราเนี่ยมีความเปียกนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าโซ่ของเราเปียกเป็นระยะเวลานานๆแล้วไม่ได้ทำการทำความสะอาดหรือดูแลรักษาเนี่ยแน่นอนครับสนิมมาแน่นอนเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยท่านผู้ชมหมดปัญหาเรื่องนี้นั่นก็คือนี่ครับน้ำมันอเนกประสงค์ พี เค สี่สิบ ของ Pumpkin ของเรานั่นเองก็ทำการฉีดชโลมบริเวณโซ่นะครับฉีดไปเลย นะฮะถ้าหากท่านผู้ชมมีเป็นแปรงสีฟันนะครับก็สามารถเอามาขัดขัดเช็ดเช็ดทำความสะอาดได้เพื่ออย่างน้อยพวกเศษไม้เศษฝุ่นเศษดินต่างๆนะครับจะได้หลุดออกไปด้วยนั่นเองอ่าและอีกข้อดีหนึ่งของน้ำมันอเนกประสงค์จาก Pumpkin ของเรานะครับนั่นคือความสามารถในการป้องกันสนิมนั่นเองตัวโซ่ของเราก็จะทนต่อสนิมนะครับไม่เกิดสนิมง่ายนั่นเองเพียงเท่านี้นะครับก็ทำการเก็บได้แล้วใช้งานเสร็จก็เข้าตู้ครับเรียบร้อยแล้วทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้นะครับผมก็เป็นวิธีการเตรียมพร้อมก่อนใช้งานแก้ปัญหาการใช้งานเฉพาะหน้านะครับและก็การเก็บรักษานะครับผมเป็นข้อมูลที่อยากจะมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมเพื่อที่จะได้ใช้งานเจ้าเครื่องมือของ Pumpkin ของเรานะครับได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยด้วยนะครับรวมถึงเป็นการยืดอายุการใช้งานของเครื่องมือท่านผู้ชมด้วยนะครับผมและสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับมีคำถามหรือว่าอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องมือช่างหรือเลื่อยยนต์ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วตัวนี้นะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้ทุกช่องทางออนไลน์เลยนะครับที่ แอท PUMPKINTOOLS และในคลิปหน้านะครับผมผมจะนำสินค้าตัวไหนมาให้ความรู้กับท่านผู้ชมแบบนี้อีกนะครับอย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับแล้วเราเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง